ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ตอนนี้แอดมินนกนะคะคุณนกยังอยู่ที่ตำบลคลองพิไกไฮโซนะคะซึ่งเป็นตำบลที่ญาติพี่น้องนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่ที่นี่นะคะ แต่ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่แล้วนะคะเหลือแต่ญาติพี่น้อง คุณนกก็มาพักอาศัยอยู่ที่นี่นะในช่วงที่กลับมาท่องเที่ยวที่เมืองไทยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลย เดี๋ยวคุณนกนะคะจะพาพลัง เอฟ ซี นะคะ เดินทางสำรวจไปนะคะ ตามถนนนี้นะคะ เพราะแอดมินนกเห็นดอกไม้ดอกสวยๆนะคะ ก็จะโชว์พลัง เอฟ ซี นะคะว่าตำบลคลองพิไกหมู่หนึ่งนะคะ นั้นเขาวิถีชีวิตของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ตามตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นชนบท เดี๋ยวคุณนกจะโชว์พลัง เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ อากาศก็จะค่อนข้างที่จะร้อนมาก เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันเลยนะคะ ไปดูถนนหนทางไปดูดอกไม้ ไปดูธรรมชาติ ไร่อ้อย และหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ไปเราไปสำรวจด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แอดมินนกก็เดินไปตามถนนนะคะ แดดร้อนมาก เราจะไปด้วยกัน ซึ่งตลอดเส้นทางนะคะ ก็จะมีพันไม้ คุณนกไม่ทราบว่าชื่อดอกอะไรนะคะ ดอกสีเหลือง สวยงามมากนะ ถนนก็จะลาดยางมะตอยหมดเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะทันสมัย สมกับชื่อของพี่ไก่ไฮโซ ไปด้วยกันเลยค่ะ มีสวนกล้วยนะคะ ด้านนี้จะเป็นสวนกล้วย นี่คือสวนกล้วยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นไร่ไร่มันฝรั่งนะคะ ทุกท่าน ให้เห็นกันเลยนะคะ นี่คือไร่มันฝรั่งค่ะ แอดมินนกจะพาไปเรื่อยๆนะคะ สวนกล้วย เราจะชมธรรมชาติกัน และนี่ก็คือพันไม้สีเหลืองนะคะ สวยๆ ซึ่งมีตลอดระยะทางเลยนะคะ พันไม้สีเหลืองสวยมากเลยค่ะ เราเดินตรงกันไปต่อไปเลยค่ะ แดดร้อนมากเลยค่ะ ส่วนที่เห็นด้านหลังนะคะ นี่ก็คือ บริษัทนะคะ ขายวัสดุก่อสร้างซึ่งเป็น ญาติของแอดมินนกนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยนะคะ นี่ก็คือ วัสดุก่อสร้างนะคะ ซึ่ง เป็นพี่น้องกับแอดมินนกนะคะ อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค เดินกันต่อไป ตอนนี้ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็น ดอกไม้สีเหลือง จะ มีตลอดเส้นทางเลยนะคะ เดี๋ยวคุณนกเห็นดอกคูณนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเห็น โชว์ พลัง เอฟ ซี ดูดอกคูณกันเลยค่ะ เบื้องหลังนะคะ จะเป็นดอกคูณสวยมากเลยอ่ะ ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว้าว ดอกคูณสวยมาก ดอกคูณค่ะเพื่อนๆ ว้าวว้าวว้าวสวย สวย สวยมาก อันนี้คุณนกไม่ไม่ไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ สวยค่ะ โอเค คุณนกมีความรู้สึกว่า ค่ะ รู้สึกกระหายนะคะ อยากจะกินของหวานๆเย็นๆ แวะร้านสักหน่อย ตอนนี้ เรามาเจอร้านแล้วนะคะ เจอร้านแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวจะ ทานกันเลย มี เอาน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็ง ตอนนี้มาถึงร้านค้าแล้วนะคะ อยากจะกินของเย็นๆเนาะเพราะอากาศประเทศไทยเรามันร้อนใช่ไหม แอดมินนกก็เลย สั่งออกมาแก้วละสิบห้าบาท ชื่นใจค่ะ ชื่นใจมาก กลิ่นหอมอ่อนๆนะกลิ่นหอมของใบเตยนะคะ มันเป็น เอ่อของหวานเนาะของหวานของไทย ที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณ กลับมาครั้งนี้ก็ตั้งใจเนาะจะมา สัมผัสบรรยากาศบ้านๆเรา แล้วก็มาสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคยรู้จัก อร่อยมากๆ หวานเย็นชื่นใจค่ะ
ยี่สิบบาทจ้า สวยนะ
นะ
อ้าวนึกจะใคร น้ำแข็งแข็งใส ตาได้นี่นานละ
อืมตรงไหนหน้าก่อน
ค่ะสำหรับ
แล้วทำไมฝ่าฟาง
คลิปคลิปนี้นะคะต้องขอ
ทำไง
ขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง
ทำ งาน
Kanlayapha Madam
เขาไม่ทำให้นี่ตอนเนี้ย
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ต้องเสียตังค์อย่างเดียว ที่ไหนนะ
และช่วยดูโฆษณาด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่า
ทำได้หรือว่า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
รอคิวอยู่ใช่ไหม
ไม่เราจะได้น้องสาวเลยที่จะ
อันนั้นหรือมาทำอะไรตรงเนี้ย
ทำมันเดี๋ยวเขาก็ทำหลังห้องน้ำ ไม่ห้องน้ำแล้วห้องเขาจะ เขาซักผ้าอะไร
บ้านเขียวอะนะ
อืม ทำซิ่งทำ
ฝนหรือว่ารถกระแทก
โอเคค่ะ ตอนนี้แอดมิน นก นั่งพักผ่อนนะ ได้ ทานน้ำแข็งใสนะคะบ้านเรา เป็น เป็นไอของหวานโบ ร่ำโบราณนะคะ รู้สึกสดชื่น ตอนนี้ก็เดินกลับแล้ว ไม่กล้าเดินออกไปไกลนะ เพราะว่า อากาศมันร้อน สู้ความร้อนไม่ไหว อันนี้ก็ หยุดกัน ตรงนี้เลย โอเค โอเคค่ะ